ท่อนเปิดของพี่ซูเมื่อกี้คือขลังมาก โอ้ยลิซ่าสวยมาก โอ้เจนนี่สวยมาก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ วันนี้ที่รอคอยพามไม่ใช่นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกื้อกูล Channel นะครับ และวันนี้กลับมาพร้อมกับการรอคอยมาจนถึงตลอด 2 ปี ที่เขาได้ไปเป็นแม่ค้าตั้งนมตั้งนานนะครับนะนั่งรอมาจนตูดเปียกตูดแฉะไปเบิร์ดแล้วครับทุกคนเอ้ย ในวันนี้แม่ค้าพวกแม่ค้าสี่สาวแม่ค้าเขาก็ comeback สักทีนะครับ มากับMV ที่มีชื่อว่า Pink Venom นะครับ เปิดตัวมาอย่างแบบ อลังการเป็นการโปรโมทที่แบบ เรียกได้ว่าค่อนข้างติดตามดูเลยทีเดียวนะครับนะ ก็จะบอกว่าวันนี้ตื่นเต้นมากพยายามหักห้ามใจนะครับ พอดีวันนี้มีเรียนอยู่ที่มอ พยายามหักห้ามใจมากๆแบบอย่าเปิดนะ อย่าเปิดนะ อย่าเปิดนะ คือมันบ่ได้อะทุกคนมันบ่ได้อะมันตื่นเต้นนะมันอยากดูมันอยากกดเข้าไปดูใจมันเรียกร้องตึกตึกตักตักตึกตึกตักตักเงี้ยลงมาประมาณ 30 กว่านาทีแล้วว่าอดบ่ได้กดเข้าไปพอเลยครับน่ะกดเข้าไปได้ตึ้ง ดูได้สักแป๊บหนึ่งก็ใจก็คิดว่ามาทำคลิป reaction เด้อมาทำคลิป reaction เด้อนะครับนะก็ดูได้ไปประมาณนิดนึงนะครับ จนตอนนี้เป็นเวลาประมาณ จะ2 ทุ่มแล้วนะครับนะ ก็คือเพิ่งจะได้มา reaction นะครับนะ ก็ยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดู reaction กับMV Venom ของ BLACKPINK กันเลยครับผม โอ้ เปิดมาพร้อมกับโกมุนนะฮะ เสียงโกมุนคือขลังมาก โอ้เจนนี่สวยมาก ทุกคนลิซ่าผมยาว feel แม่มดนิดนึงเล็บดำ เป็นไงล่ะ แม่มดตัวน้อย โรเซ่สวยอ่ะ ท่อนเปิดของพี่ซูเมื่อกี้คือขลังมาก อุ้ยชอบเสียงนี้ของเจนนี่อ่ะ เออ อุ้ยลิซ่าสวยมาก เออ
Black pen and aim, got bodies like Rambo, rest in peace. Please light up a candle.
เออ costume แน่นดีนะเอา
This a life of a vandal, messed up, and I'm still in Celine.
ดีๆ
Designer crown, so it wouldn't be me.
เฮ้เฮ้
Diamond shining, driving silence, I'm reminded I'm riding, flying private
เอ อเออแรป คู่มาแรปคู่มาแรปคู่ที่ทุกคนใฝ่ฝัน
Wild and styling on him, and there's no chance. 'Cause we got bodies on bodies like just a slow dance. 자, 오늘 밤이야. 난
เออแต่ส่วนตัวคิดว่า costume หรือว่าแบบ ฉากอะไรต่างๆอ่ะค่อนข้างที่จะ มีความคล้ายๆใน MV หลายๆ MV ที่ผ่านมาอยู่นะ
잔인할 만큼 아름다워. I bring the pain like
เอ๊ะ
Pink venom, this that pink venom, this that pink venom.
เออแต่เพลงรู้สึกว่ามีความหลากหลายนิดนึง มีความแบบน่ารักก็มีดุดันก็มี เนี่ยชอบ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 ท่อนนี้ มีความยกเบาๆ
Straight till you don't like. Whoa, whoa, whoa. Straight till you don't like.
โอ้ยลิซ่าผมยาวน่ารักมาก
Time to focus, 감당 못해, you know this.
เออ ฟินิกนิดนึง เนี่ย costume พี่ซูมันดูคล้ายๆกันเกือบแบบคล้ายๆกับ MV ที่ผ่านๆมานิดนึง
Come and give me a smoke, 나 줄 세워봐, just stop, drop. I bring the pain like
ลิซ่าผมสวยมากชอบชอบชอบ เออรัชชาชาชาอินเตอร์มากเลยอะท่อนรัชชาชาชารัชชาชาชารัชชาชาชาเออเออดูอินเตอร์ชอบชอบชอบ
I bring the pain like.
โอ้ my gosh จบไปแล้วทุกคนมาวิเคราะห์กันนิดนึงสำหรับเพลงนี่คือต้องให้ BLACKPINK ทำเพลงไหนออกมาติดหูทุกเพลงราชาชาชาราชาชาชามีความติดหูติดใจนะครับนะ ส่วนตัวผมคิดว่า costume กับฉากเนี่ย ส่วนตัวผมนะ แอบมีความคล้ายๆกับ MV ที่ผ่านมานิดนึงมีความคล้ายๆนะครับ ไม่ใช่เหมือนนะมีความคล้ายๆนิดนึงนะครับ โดยเฉพาะของพี่ซูอ่ะชอบมีดวงจันทร์ถูกไหมผมรู้สึกว่า มีความคล้ายๆกับ Kill This Love อยู่ด้วยนะ ที่รู้สึกว่าคล้ายสุดนี่คือคล้าย Kill This Love นะครับนะ ในส่วนของเจนนี่นะครับนะ เจนนี่ก็ร้องเปิด ส่วนมากร้องเปิดอยู่ตลอด ก็เห็นร้องเปิดอยู่บ่อยครั้งนะครับนะ ก็ไม่ผิดหวังกับเจนนี่ก็คือเปิดดียังไงก็ดีอย่างนั้นจะได้อย่าอันเนาะแต่มาคอนเซปต์ชุดแดงเจนนี่ต้องให้คอนเซปต์ชุดแดงจริงๆนะ เปิดตัวด้วยชุดแดงเลย แต่ที่ชอบก็คือการเปิดของพี่ซูด้วยโกมุล มีความแบบขลังเอยขลังใจใด ๆ เปิดขึ้นมาก็คือขนลุกซู่เศร้าไปเลยนะครับนะ และในส่วนของตอนนี้ของน้องน ตะลิดของเรานั้นนะครับนะได้เปลี่ยนทรงผมเป็นผมยาวแล้วอีปออีแม่เฮ้ยลูกสาวเปลี่ยนเป็นผมยาวแล้วความผิดแล้วความผิดความใจนะครับนะ แล้ว costume ลิซ่าMV นี้ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนเยอะ ชอบส่วนตัวชอบอะไรที่มันชูลูกเราชอบ นะครับแล้วในส่วนของเจ้าโรเซ่ของเรามาในรูปแบบหวานๆด้วยต้องบอกว่าด้วยหวานๆด้วยแซ่บๆด้วยอย่างเงี้ยนะครับนะ feel แบบว่ามีอยู่ช็อตนึงชอบชุดที่คล้ายๆแบบชุดสีแดงอะ feel แบบมีนกฟีนิกอะไรนิดนึงนะครับนะก็ชอบทุกคน ต้องบอกว่า MV นี้นะครับนะไม่ให้ใครส่วนตัวผมนะคิดว่าเขาอะไม่ให้ใครเด่นกว่าใครนะครับนะก็คือไม่ให้ใครคนใดคนหนึ่ง drop ไปเหมือนหลายๆ MV ที่ผ่านมาอย่างเงี้ยก็ไม่พูดดีกว่าเนาะ แต่อันเนี้ยก็มีความแบบว่าชูทุกคนให้เท่าๆกันนะครับนะแต่ส่วนตัวเลยรู้สึกว่าเพลงติดหูแล้วมีท่อนที่ติดปากไปแล้วอะลาทาทาทาลาทาทาทาอะไรติดปากแน่นอนพรุ่งนี้ไปมอเจอกันเพื่อนๆนะครับนะแล้วก็อีกฉากหนึ่งที่ชอบคือฉากเปิดขึ้นมาที่ดีดโกมุนนะทุกคนแบบเฮ้มาดูข่าวนะทุกคนมันแบบ นั่นแหละนะครับนะ ก็นะครับคลิป reaction นี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยเป็นกำลังใจนะครับนะก็อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับใครอยากให้ reaction เพลงอะไรนะครับนะออกใหม่มาเดี๋ยวผมจะ reaction ให้นะครับนะชอบก็คอมเมนต์ได้นะครับคอมเมนต์ติชมคอมเมนต์ด่ากันได้นะครับเต็มที่เต็มสบายตามสบายเลยครับเป้นะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม